สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนเด้อ มื้อนี้มากินเมนูปลานึ่งจ้ะ นึ่งปลาจ้ะพี่น้อง ปลามันก็จะเป็นก้างเยอะๆ แล้วก็ผัก ผักลวก น้ำพริกผักลวกมันเป็น จิ้มกับแจ่วมาเด้อพี่น้องเด้อ กินอะไรก็ต้องระวังนะพี่น้อง กินอะไรก็ต้องระวัง ก้างเยอะ บ่แม่นกินซุบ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  ก้างติดคออีก ข้อยก็แง้งซ้ายแง้งขวาอยู่เนี่ยพี่น้อง ปลาคำใหญ่ๆ จิ้มลงไป อร่อย ใส่คุยลงไปเลย จวด จวดจาดฟาดบึ้ม อ่ะ นี่ห่อลงไป แล้วก็กินคำใหญ่ๆ แซ่บหลายเด้อจ้ะ บ๊ายบาย